รู้กันหรือยังครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีอนิเมะฉายภายในเดือนนี้มากถึง หก เรื่องเลยทีเดียวนะครับ อยากรู้แล้วละสิว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาตามมาดูกันเลยครับ เรื่องแรกเพิ่งเริ่มฉายไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับเรื่อง mushokutensei หรือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพซีซั่นสองนะครับ แต่ภาคไทยมันยังไม่ออกนะ มีแค่ซับไทยนะครับผมก็รอภาคไทยกันต่อไปนะฮะ โดยกำหนดฉายเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง กรกฎาคม ก็คือเมื่อวานนี่แหละครับ เรื่องที่สอง เคนโนโจโอกริมัสึหรือสะดุดรักยายแฟนเช่าซีซั่นที่สามนะครับกำหนดฉายเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ ไหนๆใครตามเรื่องนี้อยู่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ เรื่องที่ สาม เรื่องที่ผมเฝ้ารอมานานมาก นั่นก็คือเรื่อง jujutsukaisen หรือมหาเวทย์ผนึกมารซีซั่นที่สองนะครับกำหนดฉายเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมนี้แล้ว โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรื่องที่ สี่ ชินิกามิบล็อกเชนทูคุโรเมะหรือคุณชายวิปริตกับเมดสาวรอบจัดซีซั่นที่สองนะครับ โดยกำหนดฉายเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมนี้แล้วนะครับผม ไหนๆใครตามเรื่องนี้อยู่ แสดงตัวกันหน่อย เรื่องที่ ห้า ที่หลายๆ คนมองข้ามนะครับ นั่นก็คือเรื่องบุนโกะ Stray Dog หรือคณะประพันธ์ธนกรจรจัดซีซั่นที่ ห้า นะครับผม โดยกำหนดฉายเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้แล้วนะครับเอาจริงๆ เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่เห็นเขาบอกว่ามันสนุกดีนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามชมนะครับผมก็ค้นไปใน Google เลยนะฮะว่าบุนโกะ Stray Dog หรือชื่อไทยก็จะเป็นคณะประพันธ์ธนกรจรจัดนะครับ โอ้ยชื่อจะยาวไปไหนวะเนี่ย และเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่อง spy kyoushitsu หรือชื่อไทยจะเรียกว่าห้องเรียนจารชนซีซั่นที่สองนะครับ โดยกำหนดฉายของเขาก็คือ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เลยนะครับ ใครติดตามเรื่องไหนกันอยู่ ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไปแล้วบ๊ายบาย